เคลียร์แล้ว อัจฉริยะโต้เดือด ปัดรวมหัวบังแจ็ค ปั่นคดีแตงโมนิดา ลั่นมีเด็ดกว่านี้อีกเยอะ จากกรณีที่เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 บัญชีผู้ใช้เฟซบุ๊ก Happy Melon พัชรวีรพงศ์ของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่เสียชีวิตไปเกือบ 3 เดือน แต่จู่ๆก็มีการเคลื่อนไหวกันแบบรัวๆค่ะ งานนี้ก็ทำเอาชาวโซเชียลลุกฮือ เพราะสงสัยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครเป็นคนมาเล่นเฟซบุ๊กของสาวแตงโม แล้วทำไมถึงมีข้อมูลอยู่เยอะมากๆ แบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเรียกว่านักสืบโซเชียลทำงานกันอย่างหนักตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อที่จะตามหาคนที่ออกมาปล่อยหลักฐานต่างๆค่ะแต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีความชัดเจนแล้วว่าเป็นใครเพราะทนายดังอย่างทนายตั้มก็ได้ให้ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้ซึ่งข้อมูลดังกล่าวโยงไปที่นายอัจฉริยะและบังแจ็คและล่าสุดค่ะอัจฉริยะก็ไม่รอช้ารีบไลฟ์สดเคลียร์ถึงเรื่องราวดังกล่าวทันทีเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 โดยมีใจความว่าที่ไลฟ์สดวันนี้อยากจะมาชี้แจงกรณีที่ทนายตั้มโพสต์กล่าวหาว่าตนร่วมมือกับบังแจ็คจากข้อมูลที่ได้มาจากแม่แตงโมตนบอกเลยว่าคุณอย่ามามั่วเพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับตนอีกทั้งที่บอกว่าแม่ได้ที่ปรึกษาคนใหม่แล้วพยายามจะชี้เป้าว่าเป็นตนบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดคดีแตงโมวันแรกจนถึงปัจจุบันตนยังไม่เคยเจอหรือได้คุยกับแม่แตงโมเลยสักครั้งเดียวไม่เชื่อก็ลองไปถามคุณแม่ดูส่วนภาพต่างๆที่ออกมาเชื่อว่าออกมาจากมือถือของแตงโมโดยเคยมีการนำส่งทั้งหมดให้ตำรวจและตอนนี้แม่แตงโมเป็นคนครอบครองอยู่เพราะฉะนั้นหลุดมาได้อย่างไรก็ให้ไปถามคุณแม่เอาสำหรับสิ่งที่ตนมีมันคนละอย่างกับที่มีการเผยแพร่อยู่ในขณะนี้โดยตนได้มาจากคนบนเรือหนึ่งคนผ่านตัวแทนแต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครยืนยันว่ามีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนและการันตีอีกว่ามีดีมากกว่าที่กำลังเปิดอยู่ในตอนนี้เพราะมีทั้งคลิปที่มีการทำร้ายกันบนเรือมีภาพให้เห็นว่าใครเป็นคนก่อเหตุดังนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกทนายตั้มว่าอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นอย่ามาโยงหรือกล่าวหาตนไม่จำเป็นต้องใช้วิธีสกปรกด้วยการไปร่วมมือกับบังแจ็คสิ่งที่มีจะไม่เปิดในโซเชียลแต่จะมอบให้กับ DSI เท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ